ท่านนี้ครับ คือในกรุงชองวิเชียรของกษัตริย์โกเมศ พระนางเจ้าเหมราก็ได้เป็นพระบรมราชินี แต่งตั้งถูกต้องตาม ประเพณีโบราณ จนกระทั่ง ได้มีรัชทายาทคือเจ้าควาโกมิน นี่น้องเรียนรัฐศาสตร์ดาราศาสตร์หรือกฎหมาย เตรียมพร้อมที่จะเป็น กษัตริย์ ต่อไป แต่พระนางเหมราองค์สมเด็จพระราชมารดา ได้กราบลาพระสวามีคือกษัตริย์โกเมศ แล้วก็ชวนสนมกรมนางตลอดถึงข้าบาทราชบริพารเป็นกองเกียรติยศตามเสด็จ ไปชมสวน วังชมพู ที่นี่ตามที่ ปรากฏมามาดเข้ามารายงานนั้นว่า ตอนวันเที่ยงพระนางก็ขึ้นทรงพระบรรทมอยู่บนที่ศาลาพักร้อน ที่นี่พอตื่นขึ้นมาก็ทรงวิ่งไปโดยที่ไม่คิดชีวิตและห้ามไม่ให้ ใครติดตาม บอกว่าพระสวามีข้าพเจ้ามารับเลวพระสวามีอีฉันมารับเลวท่านตั้งหลายอย่าตามมาแม้แต่คนเดียวถ้าหากว่าท่านไม่อยากจะรับโทษนั่น ที่นี่ด้วยคำพูดคำนี้ อาศัยเทวะ พวกพลพรายกลัวบารมีอาศัยโดยข้าบาราชบริพารกลัวบารมีและเข้าใจว่ากษัตริย์โกเมศ ตามไปจริงๆแต่ก็พอพันไปเลย เมื่อพระนางวิ่งไกลไปแล้วนั้น ก็ได้เห็นมีผู้ชายที่มาเข้ามารับพระนาง วิ่งให้หลับไป ที่นี่พวก ติดตามทางไล่ก็ตามไม่ทันจึงกลับมารายงาน ที่นี่นี่เขาพูดกันแต่ว่าแม่เอมารามีจู ไม่คิดไปว่า พระนางจะเป็นไปเช่นนั้นเตะขันแม่คนพูดปนี้เมื่อแกไปกับคนชาย แล้วทีนี้แกได้พูดออกมาเองชุดไว้ทำว่าพระสวามีมารับแล้ว ทีนี้ก็ที่แกล่าพัวไปนั้นบางคนพูดว่าเป็นนโยบายลูกไม้หรือเลี่ยมแผนของพระนางถ้าว่าไปแต่คนเดียวมัน ไม่ได้กลัวพระมหากษัตริย์จะทุ่งใช้ ถ้านี่ไปก็กลัวคนนั้นเย็นคนนู้นเย็นดีว่าก็รวบรวมข้ามบาราชบริพารตามแผนแล้วแกวิ่งไปใช้อำนาจคำพูดเอาไว้ เพื่อให้ศักดิ์สิทธิ์ ก็นั่นน่ะสิ ทีนี้ไอเราเนี่ยเป็นลูกผู้ชาย แล้วก็เป็นรัชทายาทเป็นเจ้าฟ้าชาย สูงกว่าคนทั่วไป เมื่อแม่ของเรามาประพฤติตัวเช่นนี้ ให้คิดถึงใจเมืองคิดถึงใจใครบ้างจะไม่ละอายเน่เลยครับ ค่อยมั่งที่ไม่อายหรอกแล้วคันนี้ป้าคนในยุกับแม่เอ้ยมันพูดได้มันพูดเนาะมันพูดเป็นวัดแค่เรื่องเพื่อนก็แล้วมันพูดผลเสีย นั่นแหละ คนน่ะมันจริงกันพูดในเมืองเป็นวัดทั่วจังหวัดทั่วทุกแห่งตะบานตรอกไว้ตรงเขา นั่นที่แพ้ข้ามรถสงขลานั้น คนชิงกันพูด อีเท่านั้นแขกวัวเขามันพาเคยไปขาย พาเคยไปขายแล้วก็คันนี้มันขึ้นไปอยู่บนแพ ขึ้นมาอยู่บนแพที่นี่ ไอ้วัวนั้นทูนเคย ทูนชอบเคย ทูนชอบเคยกันนี่มันพูดว่าไอ้เรื่องพระนางเหมราที่ตามจูนี่มันรู้ดี ที่นี่ไอ้คนนึงว่ากูรู้ว่ามึงเถียงกัน คนนึงว่ากูรู้ว่าคนนึงว่ากูรู้ว่าเถียงกันไปเถียงกันมาให้กูพูดก่อนคนนึงว่าให้กูพูดก่อนแล้วต่อไป ที่นี่เถียงกันกัดพลักกันไปพลักกันมาเถียงอีกชิงกันพูดเรื่องพระนางพลักไปคนที่ทูนเคยเลื่อนลงในเล่เคยเตียกหมด มันแย่งกันจะพูดเรื่องแม่ผมใช่ไหมอ่ะครับแย่งกันจะพูดเรื่องพระนางเหมารา ที่นี่ทำพรือล่ะ ที่นี่คุณพ่อโกเมดนั้นแกกะ ให้แกคิดไปพันพรือ ให้คิดพรือถ้าไม่คิดในแห่อกุศลอย่างนั้นที่นี่เราปรำพยายามคิดแต่แห่ดีคิดแต่ดีวันนึงพระนางก็แก่แล้วประการที่สองไอ้แก่นั้นไม่แก่ก็แล้วแก่ เจ้าเมืองแก่พระนางแก่หอมอายุเช่นนี้นั้นโลก20 ปีคนทุกวันนี้เมื่อเขาแต่งงานกันเด็ก16 17 ปีโลกพระโกมิน20 ปีแล้วก็ยังไม่แก่ก่อนนั่นแหละคนในยุเขาไม่แก่กัน ถ้าว่ายายมผมก็ยังในกรณีถ้าว่าเล็บเขาเต็มกันเชื่อกันยังตกเตงสังขารกันคุณ ทีนี้นี่น้องโกมินิคิดปันพรือไม่ทราบ ผมนะ ผมจะลองพูดกับคนเมืองหรือพูดกับสมอทั้งสองคนแกจะลงความเห็นกับผมหรือเปล่า ว่าพรือไม่ทราบ คือผมจำเป็นจะต้อง ตาม แม่ของผมไป อ๋ออีตามใช่แล้ว ตามไปไหนไม่ทราบที่ไหนๆก็สุดแล้วแต่นะ ทีนี้ เราตามเราคุณไปล่าพอ ไม่ต้องไปล่าใครที่ไม่ไปล่า เหตุใดที่คุณไม่ไปล่าพอที่จะตามแม่คือเรื่องอย่างนี้นะ แม่ของเราไป โดยเหตุ ปัจจุบันโดยเหตุแปลกประหลาดที่ประชาชนคิดไปไม่ถึงว่าแม่จะไปแบบนี้ ทีนี้นะ แม่จะไปล้มตายหายจากเราผู้ลูกก็ยังไม่ได้รู้ทีนี้ประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าแม่ไปมีชู้ ตามแผนตามความคิดเห็นของประชาชนว่าแม่ไปมีชู้ทีนี้ ถ้าหากว่าผมจะตามแม่แล้วก็ไปบอกพ่อจะไปพูดกันอย่างไรกับพ่อ เอ้ยคอนเลยเหล่าคุณนุ่มๆไปอายเลย ว่าแม่เรามีชู้ไปพูดว่าฉันตามชูแม่ไปพอก็ลำบากไม่ที่ไปพูดขึ้นพลือทีนี้บางที่พอก็ไม่อนุญาตให้ไป นั่นเลยแหละที่ไปบ้านพลือที่นี่ล่ะแต่ถ้าเราไม่ไปเยือนเราไม่รู้ว่าแม่เรานั้นไปพันพลือเราไม่รู้ว่าไปกับใครเราไม่รู้ว่าเหตุไฉนที่แกพูดไปว่าพระสวามีของแกเป็นผู้มารับที่แต่พระสวามีก็คือกษัตริย์โกมีด ที่นี่สิ่งทั้งหมดนี้มันอยู่ในกายทรงใจอยู่ต่างเพศ ก็นั่นนะสิทีนี้เราจะไปแบบนี้ก็ไปไม่ได้ เราเป็นเจ้าฟ้าชายแต่งเครื่องมหารดาปราสาทของมงกุฎพระราชกุมารล้วนแล้วแต่เพชรนินจินดาใครเห็นก็ใครก็รู้จักครับใครเห็นก็ใครรู้จักเมื่อเขารู้จักแล้วแทนที่เขาจะพูดเรื่องแม่ของเรานั้นเขากลับไม่พูดครับแล้วใครไม่อ่านพูดอะเขาเห็นก็พันดี เพราะฉะนั้นฉันจะแต่งตัวไปแบบใหม่ไปบรรพลือไม่ทราบฉันจะแต่งตัวเป็นคนธรรมดาธรรมดา แล้วก็เปลี่ยนชื่ออย่าชื่อโกมินอ๋อ แล้วเมืองช่วยคิดที่ว่าเปลี่ยนชื่อให้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อโกมินเพราะชื่อโกมินเขาหาว่าเจ้าฝ่ายชายคนเดียวเท่านั้น ชื่อพลือละโมคิดให้ดีดิ เนี่ยชื่อโกมินชื่อไอ้คีมินเท่าไหร่ ชื่อไอ้คีมิน อ่ะเอาสักขนาดชื่อไอ้คีมินก็ตกลงเรียกไอ้คีมินใช่ ไอ้คีมินเอาสักขนาดเอาตัวนะเราจะหนีไปในคืนวันนี้แหละหนีเพื่อสืบครับทีนี้ไปตรงไหนเคยพูดกันผันพลือกันเราปลอมตัวเปลี่ยนตัวเป็นคนธรรมดานุ่งริ้วห่มรายกันไปพนีเอาทัดห่านใจได้ถ้าไปเป็นเจ้าฝ่าชายเป็นไม่มีใครห้ามพูดห่านเพราะว่าเรื่องพูดเรื่องเพื่อนนั้นเขาก็คิดเสียก่อนเช่นนั้นอ่ะ ห่านเลยครับดีแล้วถ้าพนัน แล้วไม่ต้องไปลาสมเด็จพระราชบิดาครับไปไล่ไปพูดกันขึ้นเพื่อแม่ผมมีชูแม่ผมมีชูแล้วก็นี่พอไอ้แรงกับ พลือลาวละแม่ลูกก็ติ่มเบ้าอยู่อย่างว่าไม่ตีทำเพื่ออย่างนั้นอ่ะ